ขอบคุณค่ะโอ้ยอนุญาตบาทคำเด้อ หลวงพ่อหลวงตาผู้อยู่ในวัดได้ว่าก็ได้คำสอยกับบ่แม่นคำหยาบดอกเป็นคำสัมปทาน สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยเท่าบ้านเพิ่นบ่คือเท่าบ้านตู่เท่าบ้านเพิ่นกะธรรมะธรรมโมเท่าบ้านตู่ผัวกะเล่นไฮโลเมียกะเล่นปอกเด้งต่างคนต่างเก่งเลยบ่ได้สีกันจังซี่ก็ว่าสอยตาพี่น้องเอาลูกเอาขอบคุณหลายๆ
ป่าจิโต เอา เอาสอย สอยแก่เด้อสอยแก่สอยแก่เลย
โอ้ย เจ้าว่าอยากสีกันเถาะบ่จากมันเมียอีติ อ่า สอยสอยเพิ่นว่านกแต่แต่บินขวมปลายท่าน เพิ่นว่าคนสีกันเนี่ยบ่แม่นเฮ็ดค่อยๆ ปานนักมวยเขาต่อยนี่ยกหาสิ่งดำพุ่นแล้ว เจ้าว่าเคยเจ้าว่าหำเนี่ยลุบออกลุบเข่าพะนะ สีกันแล้วก็เศร้าก็สงาบสะเงยหั่น น้ำออกแล้วก็เสยพวกเป็นเป็ดหลงแม่พะนะอันนี้ก็สาย
หมอแค้นมาคือเป็นตาของไงแท้สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่กระบินขวมไปแหนโอ้ยก็อยากลากหมอแค้นไปสีให้ตายอยู่กลางทงเบิ่งเด้ จังซี่ก็ว่าสวยตาพี่น้องเอา ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเว้าเลี้ยงสีก็เห็นดีน้ำอยู่ละแม่เอ้ย ใครแม่นเว้าเลี้ยงเด้านี่เศร้าถอนปวดแอวฮะนะ <laughs> อยากได้ลูก
เอา
สอยสอยนกแต่แต่บินขวมทงหน้า ผู้สาวสาปาฉี่ตมติดหีผู้ใดอยากสีมาล่างเอาเด้อเย้ย
ข่อยสิล่างเอาก้อนหมู
แต่ว่าคันผู้ใดย่านเคิกเนาะ ย่านเคิกคันผู้ใดค้านก็ให้มันเอาแบบฮัดฮัดนั่นล่ะเด้อ
งาม คิดไปคิดมาเรามักผู้สาวแล้วดิบัดนี้ เอ้ยบ่เป็นแม่ข่อยมาติบัดนี้ เอ้ยเอาเอาเอาขอบคุณเด้อแม่เด้อบางหันเห็นแต่พอมาบัดนี้เห็นเอาเจ้าเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ พี่น้องทั้งหลายเด้อค่ะ ไม่ใช่โผล่สิสอยสวย ลูกสารสอย เฮ้ย สอยสอยกับพี่น้องทั้งสอย นกแต่ ไอ้มันติดถือว่าว่านกแต่แต่บินความไปไปผู้ใหญ่หีใหญ่ไปขดโดดน้ำตายรถเด้อค่ะเด้อ
วาย ผู้ใดเฮียไปโดดน้ำตายเด้อพะนะ
แสดงว่าเจ้าของหีหน่อยเลย
แต่ว่าเล่านี่เฮียหน่อยตัวนี้ <laughs> ทางไหน ทางไหนเขาหลดเสียดายหีใหญ่เนาะ เจ้าไหนยังว่าผู้ใดหีใหญ่ไปโดดน้ำตายพะนะ เอออยากให้เขาเจ้า เขาเจ้าบ่บอกเขาเจ้าก็ฮู้ละกันว่าจังสิเจ้าของก็ต้องหีน้อยละ
น้องน้ำอยู่ทางใดเนาะแม่เอ้ยบอกพวงเพชรได้เป็นอย่าง
<laughs> โอ้ยเล่าสิ เล่าของไงด้วยไปโดดน้ำเนี่ยปะเนี่ย <laughs> เอาจังสี่ข่อยมาเห็นผู้สาวบ้านเฮาในโนนตะคอมีแต่ผู้งามๆสิดิ คิดไปคิดมาข่อยเพิ่นอยากได้ลูกได้เมียซะน้ำเพิ่นแต่ละแล้วบาดนี้ เอออยากได้ลูกได้เมียเฮ็ดจังได้จังสิได้เมียผู้งามๆผู้ดีๆคือเพิ่นนี่แหมเออได้เมียเฮ็ดจังไดมีตำราบอกอยู่บ่เฮ็ดจังไดเอาเมียเนี่ย เออจังสิผ้าล่ำผ้ารวยจังสิผ้าหางผ้ามีจะมีตำราบอกอยู่บ่อ้ายเอาเอาสอบบอกน้องจักหน่อยสัก
ห่วย หมอลำจำลองเจ้าบ่ทันได้เมียอยากเทียเจ้
โอ้ยก็บ่แล้ว
ห่วยมาปล่อยหำเป็นกำพร้าโดนแต่หั่น โอ้หมอลำจำลองเราอยากได้ลูกได้เมีย อยากได้ผู้ร่ำผู้รวยซั่นบ่ โอ้เฮ็ดจังได๋สิได้ผู้จังซั่นบ่ติ
คือลูกสาวอีแม่นางนี่มีแต่ผู้รวยๆเด้เนี่ย
โอ้มันมีตำราตัว โอ้ยจะเฝ้าเถอะพ่อเอาให้หมู่ข่อยสอยซะเกินเถอะ ว้ายเนาะเฒ่าเสียแดงๆข่อยก็เอาหนีแล้ว เฒ่าย่ายเสียขาวๆก็เอาหนีแล้วเสียเขียวพันมาอีกแล้วฮะนี่ โอ้ย เอาไปขังให้ข่อยในถอ จะจะแม่นข่อยยาก ให้ข่อยว่าแสบๆในถอ เออข่อยสิบอกตำราหมอลำจำลอง ว่าเราอยากได้เมียเอาผู้จังไดจังสิร่ำสิรวยจังสิห่างสิมี เอาหมอลำจำลองฟังเอาเด้อบัดนี้ อ้ายสิบอก อ่าสอยสอยเพิ่นว่านกกิบน้อยบินขวมไปเกีย สิพากันเอาเมียคิดเบิ่งคักคัก อย่าสิเห็นตะมากันเอาได้เอาไป สิพาเฮาเสียใจนะยามเฒ่ายามแก่เอออย่าสิเห็นตั้งแต่นะอยากสีอยากสำ เออก่อนสิสีเนี่ยต้องค้ำเบิ่งหีสักวันนั้น
เอ้าโซสิไปมั่วค่ำอยู่บ่เขาสิบ่ติดแดกก่อนดิพี่
คันบ่ค้ำก็บ่ฮู้จักได้ว่าผู้ใดสิร่ำสิรวย เออต้องค้ำเบิ่งสะก่อน คันผู้ใดหมอยอ่อนๆนั่นเป็นสีค่อยๆนั่นนี่ หรือผู้ใดมีหมอยนั่นเป็นสีห่างๆบัด อย่าเอากระซางสิผ้าทุกข์ผ้าจน คันผู้ใดหีมีขนนั่นเป็นสีกากซากกัน ล่ามไปออดหูดากันหมอยสีหนาๆบัด เออผู้จังสั้นบ่มีไห้บ่มีหน้าบ่มีหยังกระซาง ดีก็ผู้หมอยห่างเป็นศอกเป็นแขนสันผู้จังสั้นแล้วสิมีเงินแสนเงินพันเงินล้าน แม่นสินั่งอยู่บ้านมีแต่แนวดีๆย้อนว่าเป็นน้ำหีหมอยเล่าเส้นใหญ่อันนี้ก็ซอยฮะเนี่ย
จังซั่นติอ้าย
ครับ
เออ <laughs> คือจังสิเอาเดี๋ยวใจเย็นๆซะก่อนเจ้านั่นน่ะไปบอกเจ้าภาพก่อนนะเออเออ <laughs> อันจังสิ
จะเฝ้าเถอะเอาไปอีกนะเสียเขียวไปเลยติยังเสียดำอีกบัดนี้ เฮ้ยมาหลายแต่ไทยบ้านนี่ไหมจะเฝ้าพอเอาให้คอยว่าหยังสักกันหลดจังเข้ามา
เอาตำล่าอยากได้ลูกได้เมียก็รู้จักแล้วบัดนี้ บัดนี้พันคันสมมติว่าได้เมียมาแล้วจังสี่นี่อยากได้ลูกผู้งามๆคือจังลูกสาวอีแม่นางนี่แม่เออ มีตำราบอกอยู่เด้อเฮ็ดจังสิได้ลูกสาวผู้งามๆคือเพิ่นซะดิทั้งที่พอประสานจังซี่กับลูกสาวผู้งามๆนี่ซะดิหมอลำจำลองได้เมียแล้วเพิ่นอยากได้ลูกสาวผู้งามมีตำราบอกอยู่บ่เฮ็ดจังได๋สิลูกสาวผู้งาม
เออมีอยู่ เอา บอกหมอลำจำลองอยู่จักก่อนหนึ่งผู้ขากันสิเศร้าดอกบัดนี้ โอ้บัดนี้อยากได้ลูกผู้งามจันบ่ โอ้ฟังเอาเด้อ ซอยเพิ่นว่านกกิบน้อยบินขวมไปขำ เออผู้เพิ่นได้ลูกงามน่ะเพิ่นทั้งสีทั้งเว้าตัวเออ เออย่ำแม่ผัวขึ้นเดาน่ะเมียทั้งยิ้มทั้งหัวซั่น ย่ำเพิ่นเว้ากับผัวหั่นนี่เพิ่นทั้งดมทั้งกอด ลูกเกิดมาก็เลยกลมบ่หลอดป่านนางมาที่ บัดเมียตัวนั้นตีบัดว่าค่อยเขาหนีหลอดบ่ดิ้นบ่ดัน อืมบอกให้เด้งกับบ่มันบ่เว้าบ่จ๋าหั่น ลูกเกิดมามันคือผีปันหลูดนี่ฮะเนี่ย แม่มันเฮ็ดหน้าบูดยามค่อยเขาหนีตัวนั้น อืมลูกเกิดมาก็เลยบ่ผู้ดีบ่งามคือเพิ่น เห็นลูกเพิ่นเพิ่นเวินพันสะอื้นสะอ่อนฮะนี่บัดเมียตัวไหนนอนในผัวสิกับบ่เทียงลูกเกิดมาข้อเลยเป็นเงียงๆมาคือแม่มันนอน เอาฮะนี่
ติ๊กติ๊กติ๊กจ้าจ้า เอา <laughs> สอยทีแม่ เอาสอยกับสอยจับมือก่อน หอมแก้มก่อน <laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะลูกลำลอง สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยน้ำท่วมเขาก็เห็นแต่ใบวีน้ำท่วมผีก็ไหลออกทางเก่าละบัดย้ำเพิ่นเดากะดินลมดินตายเพิ่นมีไอ้แห้งไหลเพิ่นเราเบบเอ็ดเล็ดตายซะไอ้เปรตคอยน้อยมึงบ่ตายกูสิเหยียบตืมจังสี่กะว่าสอยตัวพี่น้องเอาลูกจำลองเอาลูกจำลอง
สิสอยทีแม่เอาสอยแก่เด้อสอยแก่
ฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอย ยางกะติกยิ่งหยังก็ดียิ่งไกลก็ดียิ่งหีดังตบนี่ก็สอย
เอาสอยๆเดี๋ยวผมขออนุญาต
สิแก้เท่านั้นสิแก้เท่านั้นจักบาท
อาจารย์แก้ครับ
เอาเอาสอยเร็ว
อันนี้แค่เข้าว่าจะเอาเมียใหม่สิเนี่ยว่ามันหีสิไงซ้ำเก็บบก ว่าเป็นหมอยสีดกซ้ำแมงกิโลได้ไหมมันบดกไหมอ่ะครับ
สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยนกเต็ดแต่บินขวมสังกะสีบินบ่อนี้กับบินปัดบินเป็ดคอยอยากเอานอแตดยัดปากผู้สอยบางเด้ปุ๊บ จังซี่กะว่าสอยตัวพี่น้อง
โอ้สอยติแม่
โอ้มักรุ่นนี้สิบ่อ่อนวัวรั่วติลูก วัวรั่ว ฟังสอยเด้อสอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย อ้วรั่วค่อยอ่อนอ้วรั่ว อ้วรั่วค่อยอ่อนอ้วรั่วใส่เข่าขัวค่อยแขนอุ่นตุนล่ะเพิ่นว่าแต่วุ่นก็เอาซอดมาจักซักลงไปห้อยค่อยตัวนี้อ่อนเอเลยอยากเตะถิ่มใส่ฝาเบิ่งเด้ นี่กะสอย เอาลูกหมอแคนเอาลูกจำลอง
จ้าพ่อ เฮ็ดจังไดพ่อเดมาหยังมือโอสอยติ
ฟังสวยล่ะพี่น้องฟังสวย เหลียวบังหนาปันผี เหลียวบังหีปันมีดฟันบัดทีแล้วคันปันหัวที่แตกอีหาแดกคอปะนี่ก็นี่ก็สอย
สอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความไปกก
เร็วๆ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอยพักกระเดากินกับลาบนกคุม สีหิยุ่มบรรจุกะขอกนี่กาสอย
คือแม่ มันอยู่ใส่อีอันนั้น อันอันพวกข้าเจ้าเบ้าหาน่ะแม่แม่มันไปอยู่ใส่อีอันนั้นแม่อีอันหืมนี่แม่แม่
มันก็อยู่น้ำมูนี่แหละลูกเอ้ย โอ้ยหมดกำแดงกัดขา สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย ไผเว้าขึ้นกับเว้าตะพื้นแตดพื้นหีสั่งบ่ฮู้จักของดีของมันมีคุณค่า ลกซื้อว่าหีหีนี่แม่นหีน้อยหีใหญ่ก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสน บัดบุเจ้าค่อยทอแขนหอดบ่ได้จักบาทเป็นขี้ขาเงินเติมอีกตั้งหากจังซี่กะว่าสอยตัวพี่น้อง เอาลูกพองเพชรโอ้หมอแคนติกะ
พอแล้วเจ้าถอยสักกัน เจ้าไม่อยากบายหยังก็รอกไอเดียแต่ไม่แม่บายหีนเป็นหยัง ห้วยเท่าห้า <laughs> อันเท่าแม่นั่นเท่าแม่นั่นว่า อัน หีน้อยๆได้เป็นหมื่นเป็นแสนมาสั่นบัดค่อยทอแขนละบ่ได้ยักบาทนะ บ่เป็นหยังดอกครับอีกสมัยหน้า คันพ่อใหญ่ทักษิณเล่าได้เป็นนายกเล่าสิไปยุ่งราคาข้าวเปียกเล่าว่า ปีต่อไปเล่าสิไปยุ่งราคาข้อยเสียกมีค่าคือหีพะนะอันนี้ก็สอย
สบายดีน้องแตงโมเด้อ
สบายดีน้องสายันเด้อ
สบายดีน้องจำลองลิ้นเงินเด้อ
มื้อนี้เฮาสิพากันมาแนะนำช่องใหม่ช่องม่วนช่องสนุกสนาน
แม่น
ช่องจำลองลิ้นเงิน
มีหลายๆอย่างอยู่ในหัน
มีหยังแน่
หนึ่งคลิป
หนีธกส
<laughs> บ่แม่นมีตลกกับคลิปตลกก็อยู่ในหันคลิปหมอลำก็อยู่ในหัน
โอ้
อ่าคลิปพาท่องเที่ยวอ่าแสดงสดก็มีอ่าทั้งอย่างๆ
แสดงสด ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก็มีอยู่ในช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
บ่มีตอนเมียไรขาตัว
บ่บ่มี
บ่ <laughs> เมียไล่ขาก็มี
โอ้ยเมียบ่ไล่ขาดอก
โอ้เราใจดี
เราแล้ว <laughs> เฮ้ยเราแล่นบ่ทันข่อย
บ่แม่น
บ่โอ้ยอุตส่าห์ดีใจนำเนาะแล้วแล่นบ่ทันมานี่แหม
สุดท้ายบ่ทันเด้อ
คือนี่เด้ออยากให้เมียบ่ไปใส่มาใส่นำนี่พยายามซื้อหยังมาให้เรากินหลายๆอีหยังก็ได้ที่มีไขมันหลายๆนี่ยุให้เรากิน
ซื้อหยังล่ะ
<laughs> กินแล้วก็สิอืดไข่ขึ้นแก
อ๋อ้
มย้อนบัดนี้ไปใส่ไปยากบ่อยากไปเด้อคน
แม่นตั่ว
แม่น <laughs> ตอนนี้ยายฝนนี่ติผมกับเอาแผนนี่แหละบ่ทันโดนไขมันก็อุดตันคอมันตายหมดเด้
ว่าได้ร้อยไปกับน้องเมียบ่
บ่ได้ลอยแต่ว่าไขมันอุดตันนี่อันนี้ก็ต้องต้องเสี่ยงได้อย่าให้มันกิน
บ่
มันกินเนี่ยก็บ่มีผลอีกเด้ <laughs> บ่ได้เด้แผนแตก
เพราะว่าไฟเบอร์เกาดีมันล้างลำไส้ออกมาเลยเดะเออ
เออ
ไฟเบอร์ตัวนั้น
เราต้องเสี่ยง
เห็นบ่เห็นบ่นะ
ห้อยๆๆไอ้ล่ะไอ้ล่ะกินผู้เดียวอย่าให้ใหญ่กินเด้อเอออย่าลืมเด้อคันผู้ใดขึ้นฮอดสายันกับมาเบิ่งซ่องจำลองลิ้นเงินนำเด้อน้องแตงโมคือกัน
อืม
ก็สิอยู่ซ่องนี้คือกันเออ
ครับ
อาจารย์
ฝากช่องแด่
เออฝากแด่กดติดตามให้กันหลายๆตับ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 ไปโหลดเป็นอย่าง
ครับฝาก ช่องจำลองเล่นเงินนะครับเด้อ
มันบ่พอโปมือขาดดอก
สิได้เบิ่ง เออเออเบิ่งดารานี่ล่ะดาราต้องแตงโมอาจารย์สายัณห์วันรุ่งอยู่ในช่องจำลองเล่นเงินที่กันเบิด <laughs> โอเคครับ
ฝากไว้นำแน่